ขอโทษนะครับ ผมขอพินได้เปล่าครับ พอดีเพื่อนผมเขาแอบชอบ
Call Center สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากข้อความว่า แม่มีประชุมเลทจะถึงช้านิดนึง วินรอแป๊บนึงนะครับ
ลองเอาเฟรนช์ฟรายจิ้มซันเดย์ดูสิ work นะ
ลองเอาเฟรนช์ฟรายจิ้มซันเดย์ดูสิ work นะ
いやー、お待たせお待たせ。
いやー、暑かったね、今日。
いやー、暑かったね。あ、これさ、食べてみ。ここだけの限定品なんよね。
美味しそう。
そうそう、食べよう食べよう。
Happy birthday.
อ่ะ วาเลนไทน์
What tomorrow will bring, but I'll do it with you. Let's have it all. The memories you and me.